ด้วยนโยบายของรัฐด้านการส่งเสริมพลังงาน เนื่องจากเห็นว่าความต้องการการใช้พลังงานของประเทศเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับวิกฤตน้ำมันที่เกิดขึ้นหลายครั้ง รัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์พลังงาน และส่งเสริมการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนมาใช้ประโยชน์ นับเรื่อยมาตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 5 จนถึงปัจจุบัน อีกทั้งมีการส่งเสริมและสนับสนุนอย่างจริงจัง ตั้งแต่ปี 2538 เป็นต้นมา จนรัฐบาลในช่วงต่อมาได้ประกาศนโยบายการสนับสนุนการพัฒนาพลังงานชีวมวลหรือพลังงานทางเลือก ให้มีโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงไฟฟ้าชีวมวล นับแต่นั้นมา โรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือก ก็เกิดขึ้นในหลายแห่งอย่างมากมาย เชื้อเพลิงชีวมวลคือเชื้อเพลิงที่ได้มาจากอินทรีย์สารหรือสิ่งมีชีวิต รวมทั้งผลผลิตจากการเกษตร การปศุสัตว์ และการทำป่าไม้ ได้แก่ไม้ฟืน เศษไม้ แกลบ ฟาง ชานอ้อย และเศษพืชอื่นๆ หรือกระทั่งของเสียจากโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ดังนั้นโรงไฟฟ้าชีวมวลจึงเป็นการนำกาก หรือเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่กล่าวมาข้างต้น มาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า แม้โรงไฟฟ้าชีวมวลส่วนใหญ่จะใช้ของเหลือจากภาคเกษตรในท้องถิ่นหรือพื้นที่ใกล้เคียงเป็นหลัก แต่การก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยในปัจจุบันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย โรงไฟฟ้าชีวมวลหลายแห่งทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ถูกคัดค้านจากประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีประเด็นที่คัดค้านเช่น พื้นที่ตั้งไม่เหมาะสมเพราะอยู่ใกล้ชุมชน กลัวผลกระทบสิ่งแวดล้อม ทางด้านคุณภาพอากาศ เสียง น้ำเสีย อีกทั้งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพ และบางแห่งเกิดการแย่งน้ำใช้ของชุมชนเป็นต้น บ้านคำสร้างไซและหมู่บ้านใกล้เคียงอีก 5 หมู่บ้านในแถบตำบลท่าช้าง และตำบลบุ่งแมลง อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวล ถึงแม้โรงไฟฟ้าจะยังไม่ถูกสร้าง แต่ชาวบ้านก็ได้ออกมาคัดค้านโครงการโรงไฟฟ้าของบริษัทบัวสมหมายไบโอแมสจำกัด ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิง และมีขนาดกำลังผลิต 9.9 เมกะวัตต์ ในพื้นที่จำนวน 154 ไร่ ที่บริษัทจะใช้เป็นที่ตั้งโรงไฟฟ้า โดยชาวบ้านเห็นว่าจุดที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน อีกทั้งมีบ้านบางหลังที่มีรั้วชิดติดกับโรงไฟฟ้า ทั้งนี้ยังมีหมู่บ้านรายรอบใกล้เคียงอีกอย่างน้อย 5 หมู่บ้าน ที่จะได้รับผลกระทบ ซึ่งชาวบ้านมีความวิตกกังวลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น
บ่แม่นว่าเราบ่ให้เขาสร้าง แต่เราบ่ให้สร้างหม้องนี้ให้ไปเฮ็ดอยู่หม้องใหม่จั่งซี้นะ ประชุมพี่น้องเรื่องโรงไฟฟ้านี่เอาเข้าในที่ประชุมวาระประจำเดือน พี่น้องก็ให้ความคิดเห็นว่า ให้ตั้งขึ้นบ่ได้พี่น้องย้านควันย้านฝุ่นละอองย้านมลพิษต่างๆก็ได้ฟังเบิ่งสื่อเบิ่งหยังตามโทรทัศน์ทั่วไปนั่นล่ะข่าวสื่อสารต่างๆว่าอุตสาหกรรมเกิดขึ้นหม้องใดโรงงานอิหยังเกิดขึ้นหม้องใดก็ผลกระทบมันจะมีอยู่หม้องหั้นจริงๆรัศมีโรงงานตัวนี้บ่มันจะแผ่ไปถึง10 กิโลเมตร แต่นี่เราเอาเรื่อง ความจำเป็นจริงๆความวิตกกังวลจริงๆที่รอบๆแต่ ออกมาห่างไกลไป5 กิโลไป เขาจะยังบ่ทันคือเห็นผลกระทบหรอก แต่มันเกิดขึ้นพู้นน่ะ
นอกจากนี้ชาวบ้านยังมีความเห็นว่ากระบวนการประชาคม เพื่อขอความเห็นชอบต่อการสร้างโรงไฟฟ้าของบริษัทบัวสมหมาย ด้วยการสนับสนุนของฝ่ายปกครองของชุมชน และหน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบ แม้จะมีเสียงทักท้วงจากชาวบ้านว่า เอกสารประชาคมหมู่บ้านเป็นเท็จ เพราะชาวบ้านได้มีการยกเลิกมติที่ประชุมการเห็นชอบการสร้างโรงไฟฟ้าในหมู่บ้านแล้ว แต่เรื่องราวการขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน ของบริษัทบัวสมหมายไบโอแมสจำกัด ก็ยังถูกส่งไปให้ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมพิจารณา ชาวคำสร้างใส่และหมู่บ้านใกล้เคียงอีก5หมู่บ้าน ได้เสนอแนวทางต่อผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อขอให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการพิจารณาการขอสร้างโรงไฟฟ้า โดยขอให้ตั้งคณะทำงานชี้แจงข้อมูล และดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพื่อกำหนดกระบวนการชี้แจง และการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน นั่นคือขอให้คณะทำงานประกอบด้วยชาวบ้าน หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง นายทุน นักวิชาการ โดยให้สัดส่วนของชาวบ้านเท่ากับหรือมากกว่าหน่วยงานของรัฐ อีกทั้งกระบวนการชี้แจงข้อมูลและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ควรมีขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน
โดยกระบวนการการที่ขอใบอนุญาต เริ่มตั้งแต่การประชาคมในหมู่บ้านเรียกว่าเป็นการประชาคมที่ ไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมกับชาวบ้านพอรู้ว่าเป็นเรื่องการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวล ชาวบ้านก็ทำเรื่องขอถอดถอนรายชื่อแล้วก็ทำเรื่องคัดค้านการประชุมของอบต.เสนอให้ทบทวน แล้วก็ส่งเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้กับอุตสาหกรรมดังนั้นชาวบ้าน ดำเนินการเรื่องนี้ มา แต่ว่า หน่วยงานที่ออกใบอนุญาตจริงๆเนี่ยไม่ได้รับฟังความคิดเห็นชาวบ้านก็ดำเนินการมาโดยมีเลขา คืออุตสาหกรรมก็ไม่ทำอะไร แล้วก็ทำบันทึกบอกว่าชาวบ้านไม่ทำอะไร คุณมีหน้าที่ที่เป็นเลขาของการทำงาน คุณต้องทำงาน สุดท้ายชาวบ้านก็ทำการศึกษาเสร็จแล้วผลการศึกษาก็ออกมาชัดเจน ว่าไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจหรือว่าด้านสุขภาพเนี่ยมันไม่มีความคุ้มค่า ไม่มีความเหมาะสมที่จะก่อตั้งโรงงานที่หมู่บ้าน
งานวิจัยโดยมูลนิธินโยบายสุขภาวะร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 7 อุบลราชธานี โดยมีชาวบ้านในพื้นที่รอบเป็นผู้วิจัยหลัก ซึ่งได้ทำการศึกษาผลกระทบด้านสุขภาพหรือ HIA ในช่วงปลายปี 2553 จนถึงต้นปี 2554 ซึ่งผลการศึกษาพบว่า หากมีการสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวล จะเกิดปัญหากับชุมชนตามมาหลายอย่าง อาทิเช่น ปัญหาฝุ่นละอองแกลบจากโรงไฟฟ้า และกระบวนการขนส่ง ทำให้บ้านเรือนสกปรกเกิดสารปนเปื้อนในแหล่งน้ำ ตลอดจนการเจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ รวมทั้งปัญหาความขัดแย้งของชุมชน ที่พบว่าชุมชนเริ่มมีความเห็นต่างต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น นอกจากนี้ในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำมูล ที่ผ่านมาชาวบ้านสามารถทำนาในหน้าแล้งได้ในบางจุด เพราะอาศัยน้ำซับจากใต้ดิน แต่ถ้ามีการสร้างโรงไฟฟ้า จะทำให้มีการขุดบ่อขนาดใหญ่เพื่อพักน้ำหลายบ่อ ดังนั้นน้ำซับในพื้นที่จะต้องไหลไปลงบ่อขนาดใหญ่ของโรงงาน โดยที่ผ่านมามีการขุดแล้ว1บ่อ และเห็นผลชัดเจนว่าน้ำซับบางพื้นที่เหือดแห้งจนน่ากังวล ทั้งนี้ทางออกที่เสนอมีหลายทางเช่น ไม่ควรตั้งโรงไฟฟ้าอยู่ใกล้ หรือติดชิดกับบ้านเรือนของชุมชน เพื่อลดความเสี่ยงและผลกระทบต่างๆ อีกทั้งการเปิดเผยข้อมูล ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของโครงการ หน่วยราชการ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ควรจะแจ้งทั้งข้อดี ข้อเสีย และความเสี่ยงต่างๆ นอกจากนี้การพิจารณาการออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานที่อาจส่งผลกระทบต่อชุมชน ควรพิจารณาในหลายมิติ โดยไม่จำกัดเพียงมิติทางเศรษฐศาสตร์ หรือตามมาตรฐานทางวิศวกรรม และด้านกฎหมาย หรือมุ่งเน้นด้านพลังงานอย่างเดียวเท่านั้น แต่ควรนำเอามิติทางสังคมและสิ่งแวดล้อมเข้ามาประกอบด้วย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีผลการศึกษาออกมา แต่ก็ดูเหมือนข้อมูลเหล่านี้จะไม่เห็นผล บริษัทโรงไฟฟ้ายังได้รับใบอนุญาตให้ก่อสร้างต่อไป ซึ่งนี่เองคือปัญหาที่ค้างคาใจของชาวบ้านในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าโรงไฟฟ้าชีวมวลจะเป็นพลังงานที่ดี แต่การดำเนินการที่ผิดพลาด ก็อาจสร้างผลกระทบให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เช่นกัน ทั้งนี้อาจเป็นเพราะชาวบ้านไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ โดยเฉพาะการเลือกพื้นที่ที่จะก่อสร้างโรงไฟฟ้า เพราะบริษัทเจ้าของโรงไฟฟ้าได้เลือกพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชุมชน ด้วยเหตุผลการลดต้นทุนการผลิตที่ไม่สนใจปัญหาผลกระทบด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้น อีกทั้งสังคมหรือคนทั่วไปก็เข้าใจว่า โรงไฟฟ้าชีวมวลเป็นพลังงานสะอาด แต่ในอีกแง่หนึ่ง คงต้องถามชาวบ้านในพื้นที่ด้วยว่า พวกเขามีความเห็นว่าอย่างไร ผลดี ผลเสียที่แท้จริง จะคุ้มค่าต่อทุกฝ่ายหรือไม่ เมื่อเรื่องราวเป็นอย่างนี้ โรงไฟฟ้าชีวมวลจะเป็นทางรอดหรือทางตัน